สี่ เส้นทางรักใบเตยอาร์สยามก่อนจบที่ดีเจแมน จากกรณีที่ใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลได้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี และถูกคุมตัวขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อช่วงเย็นวานนี้ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เคยเปิดใจผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์กับพิธีกรอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ โดยมีบางช่วงบางตอนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามว่าเคยไหมที่เตยจะโทษแมนที่ชักศึกเข้าบ้าน ซึ่งใบเตยก็ตอบว่าคือในวันที่เกิดเรื่องแรกๆไม่เถียงเลยว่าเราก็มีความคิดบ้างอยู่แล้วว่าเป็นความผิดของเขา มีบ้างแต่สุดท้ายมันก็ตกผลึกที่ว่าในวันที่สุขมันก็สุขด้วยกัน ในวันที่ทุกข์มันก็ต้องทุกข์ด้วยกัน ไม่มีอะไรจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครตั้งใจให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันใบเตยมีสามีนั่นก็คือดีเจแมนค่ะ แต่กว่าเธอจะลงเอยที่ดีเจแมนนั้นใบเตยก็เคยเปิดใจถึงอดีตรักที่ผ่านมาของเธอ เริ่มที่คนแรกเป็นพระเอกในวงการค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้เผยชื่อออกมาแต่อย่างใดนะคะ แต่ได้เผยวีรกรรมเด็ดของแฟนหนุ่มคนแรกว่าถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายโดยการหยิบส้อมเข้ามาแทงค่ะ จนถึงขั้นที่เธอต้องเข้าโรงพยาบาล แถมยังขับรถพังกองถ่าย เอ็ม วี ของเธออีกด้วยอีกทั้งยังคบสาวๆในสต็อกไว้ประมาณ สิบ คนพร้อมกัน ก็เรียกได้ว่าเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจค่ะ คนที่สองก็ไม่แคล้วคลาดจากคนในวงการเลยนะคะ ดีกรีเข้าขั้นพระเอกหนึ่งคนค่ะ แต่คนนี้ก็รักกันมาสักพักนานกว่า สาม ปีเลย แต่จู่ๆเขาคนนั้นก็ดันหายไป โดยได้ลบอีเมล ลบเบอร์โทร ลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับใบเตยออกจากชีวิต จนเจ้าตัวมาทราบทีหลังว่าหนุ่มคนดังกล่าวไปทำผู้หญิงท้อง เลยต้องจบเส้นทางรักกับเธอค่ะ ต่อมาคนที่สามก็มีดีกรีเป็นพระเอกเช่นกัน แต่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากขนาดนั้น จึงทำให้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก แต่เส้นทางรักก็ต้องมาสะบั้นลง เพราะหนุ่มคนนี้ติดการพนันหนักมาก ทำเอาหัวอกคนเป็นแฟนสาวอย่างใบเตยเองก็ต้องควักเงินจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของเธอนำไปประกันตัวให้กับแฟนหนุ่มคนที่สามค่ะ ก็เรียกได้ว่ายอมเพราะรักจริงๆ จนชีวิตรักมาสิ้นสุดลงกับคนที่ใช่อย่างดีเจแมนพัฒนพลนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ฝ่าฟันมรสุมรักและคำเหน็บแนมจากกระแสโซเชียลมานักต่อนัก ผ่านร้อนผ่านหนาวจนในที่สุด เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี หกสอง แฟนหนุ่มอย่างดีเจแมนก็ได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงาน ฝ่าอาถรรพ์รัก เจ็ด ปีไปได้ค่ะ ซึ่งงานแต่งงานของทั้งคู่ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปี หกสอง นะคะ และก็ได้ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ